บ้านสะพูทั้งหมู่หนึ่งหมู่เก้าบ้านหนองอีทุ่มหมู่3แล้วก็พี่น้องหลายๆตำบลที่มาร่วมทำบุญสังฆทานในวันนี้ นะครับขอบคุณหลายๆที่มาร่วมกันนะครับเพราะว่าจะเป็นบุญงานบ้านไหน พี่น้องชาวตำบลกำแพงเข้า ให้ความสำคัญ อย่างน้อยๆพ่อใหญ่แม่ใหญ่ผู้ที่ใจบุญใจบุญสุนทาน มาเฮ็ดบุญก็ไว้ดีเบิ่งใจผู้ใหญ่บ้านใดก็มาเมื่อนี้นะครับเนาะให้ความสำคัญในการทำบุญสังฆทาน ว่าจะเป็นบ้านใดก็สร้าง เดือนหน้าวันที่13วันเสาร์หน้าเสาร์ที่13กันยา บ้านผู้เนาะก็มีบุญสังฆทาน ฝากพี่น้องชาวสังฆทานพี่น้องผู้ใจบุญผู้ใหญ่แม่ใหญ่ที่ มาเฮ็ดบุญกันเนาะ ไปซอยกัน แต่ละบ้านไปซอยกันจะเกิดความสำเร็จนะครับเนาะยังมีหลายตำบลตำบลแก่ตำบลปะอาวตำบลสังแพงไง โอ้หลายตำบลที่มารวมกันมื้อนี้ เนาะขอบคุณหลายที่มาให้กำลังใจ อย่างน้อยมื้อนี้เจ้าภาพบ้านขนวน ก็เฮ็ด สังฆทานไปหลายๆแห่งแล้วก็ผู้ที่มา ร่วมลงทานเฮ็ดลงทานมื้อนี้ขอบคุณหลาย เนาะซอยกันสนับสนุนกัน มื้อนี้เขาที่มาก็มาแจกปลาอยู่เลยเนาะมาแจกปลา ลงทานวันอาทิตย์มั้งพระเจ้ามุพิษ วันอาทิตย์ที่14กันยาทางวัดบ้านหนองเต่าเฮาเนาะก็ที่ได้เฮ็ดสังฆทานกันเชิญพี่น้องชาวสังฆทานทุกคน เนาะไปซอยกัน ลงทาน บ้านหนองเต่าให้ลงทานหลายที่สุดเนาะ เพราะบ้านจะพูดลงทานหลาย บ้านหนองเต่าให้ลงทาน พ่อใหญ่แม่ใหญ่กันเลยกันเนาะเป็นบุญรวมกันทำบุญรวมชาติตักบาตรรวมขัน เนาะปีหน้าก็พอกันใหม่ขอให้พี่น้องมีความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อโอ้ยมีแต่คนอยากมานะครับขอบคุณอีกเทื่อนึง ที่พี่น้องชาวสังฆทานเฮาตอนนี้เอาของมาอย่างนะครับตอนนี้ท่าน ทานแจกอย่างเดียวตอนนี้เนาะ